สวัสดีครับ ผมน้อย เอส ที น้อยนะครับ ผู้นำรุ่นที่ สี่ ของทีม Elite เอส เอส ซี สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวในเรื่องของการติดตั้งและการใช้งานโปรแกรม Teamviewer แบบเบื้องต้นกันเลย นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำความรู้จักกันก่อนว่าเจ้าตัวโปรแกรม Teamviewer เนี่ย มันมีไว้ทำอะไร มันคืออะไร โปรแกรม Teamviewer ก็คือ โปรแกรมที่ใช้เปรียบเสมือนตัวกลางในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ สองเครื่องเข้าหากัน ผ่านรหัสที่โปรแกรมเป็นคนกำหนดขึ้นมาให้ในแต่ละครั้งนะครับ เอาไว้ทำอะไร ก็เอาไว้รีโมท การรีโมทคือการเข้าไปควบคุมหรือการเข้าไปช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาหรือถ่ายโอนข้อมูลไปยังเครื่องที่เราเชื่อมต่ออยู่นั่นเอง บางคนอาจยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราไปดูกัน สมมุตินะครับ สมมุติว่า นายฟูกำลังใช้คอมพิวเตอร์ทำงานอยู่เลย แล้วเกิดปัญหาขึ้นมา แก้ไขไม่ได้ และอยากให้นายน้อยเนี่ยเข้าไปช่วยแก้ไขให้ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่คนละที่กัน และจะทำยังไงล่ะ เราก็ใช้โปรแกรม Teamviewer เนี่ยเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อไงครับ ซึ่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ทั้งคู่จะต้องลงโปรแกรม Teamviewer ไว้ แล้วเมื่อเราเปิดโปรแกรม Teamviewer ขึ้นมาแต่ละครั้งนะครับ โปรแกรม Teamviewer จะ gen รหัสผ่านมาให้ จะ gen ทั้ง ไอ ดี ของเครื่องแล้วก็รหัสผ่านสำหรับเข้าไป สำหรับในกรณีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านายน้อยต้องการจะเข้าไปรีโมท รีโมทเข้าไปดูเครื่องของนายฟูเนี่ย นายน้อยจะต้องรู้สองตัวนี้ครับ รู้รหัสเครื่องและรู้รหัสผ่านในการเข้าไป นะครับ นายฟูก็ส่งสองรหัสนี้ มาให้นายน้อย นะครับ และนายน้อยก็เอารหัสนั้นใส่เข้าไปในเครื่อง แล้วก็ทำการรีโมทกลับมาดูเครื่องของนายฟูได้ เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ ให้รีโมทมาดูให้ เราก็เอารหัสตัวนี้ให้เข้าไป นะครับ เพื่อที่จะระบุเครื่อง แล้วก็เอา password เนี่ยให้เข้าไป เพื่อที่ว่าเขาจะได้เข้ามาหาเราได้ เข้ามาดูเราได้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูสนามจริงกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาโหลดโปรแกรมกันก่อน คือโปรแกรมชื่อว่า Teamviewer T T E A M V I E W E R นะครับ Enter เข้าไปเลย ไม่ต้องสนใจว่าเป็นเวอร์ชันไหน เราเอาเวอร์ชันล่าสุด ถ้าให้ดีที่สุดเนี่ย เข้าลิงก์นี้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท ทีมวิวเวอร์ ดอท คอม ซึ่งเมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเห็นเลย เนี่ยเราสามารถมาโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเริ่มใช้เวอร์ชันสมบูรณ์ฟรี จริงๆเนี่ยมันมันเสียตังค์ก็ได้ เราเราแต่เราจะใช้แบบฟรีๆนั่นเอง นะ เราก็คลิกดาวน์โหลดมาเลย ผมดาวน์โหลดได้มาแล้วนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเราจะไม่ทำการติดตั้งนะครับ เราจะเพียงแค่ว่าให้มัน run หรือว่าให้มันเรียกให้มันทำงานเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว Teamviewer เนี่ยมี license อยู่ แต่เราจะใช้มันแบบฟรีๆ งั้นเราก็ไม่ต้องติดตั้ง เราแค่ run มันทุกครั้ง ถ้าเกิดว่าเราไปติดตั้งเนี่ยแล้วมันเกิดอัปเดต โปรแกรมนี้จะใช้งานไม่ได้ หรือใช้งานได้เพียงแค่ ห้า นาทีแล้วก็เด้งออกนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องติดตั้ง เราโหลดมา เวลาเราจะใช้เราก็ดับเบิลคลิกมันขึ้นมาแล้วเลือกเป็นตัวนี้ครับ Run Only แล้วเลือกเป็น Personal Non Commercial Use นะครับ แล้วเราก็ Accept Run ไปอ่ะนี่ครับ และนี่คือหน้าตาของโปรแกรม Teamviewer นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละส่วนกัน ส่วนแรกก็คือส่วนนี้ ส่วนนี้เนี่ยก็คือ ยู ไอ ดี คือรหัสเครื่องของเรา แล้วก็ Password ของเรา ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะให้คนอื่นเข้ามาดูให้ เราจะต้องให้สองตัวนี้เข้าไป ให้เลขชุดตรงนี้ใน ยู ไอ ดี และ Password ตรงนี้นะครับ ให้เข้าไป เพื่อที่ว่าเขาจะได้รีโมทเข้ามาหาเราได้นะครับ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเราจะรีโมทไปดูเครื่องคนอื่น เราก็ขอรหัสตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ขอ password เข้ามา อันนี้เดี๋ยวผมจะรีโมทไปให้ดูนะครับอ่ะและนี่คือเครื่องที่ผมจะรีโมทเข้าไป เขาให้รหัสผมมารหัสทั้งหมดมีทั้งหมด เก้า ตัว แล้วก็เลือก connect to partner เลย มันก็จะเด้งให้ใส่รหัส รหัสก็คือรหัส สี่ ตัวที่อยู่ตรงนี้ของเครื่องเขานั่นเอง แล้วก็ใส่ไป เนี่ยครับ เท่านี้เราก็สามารถรีโมทเข้ามาดูเครื่องของอ่าคนอื่นได้แล้วนะครับ เท่านี้เอง เราก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย เนี่ยครับ เราก็มาแก้ไขปัญหาได้เข้ามาช่วยเหลือ ว่าเขาติดอะไร เราก็มาดูให้นะครับ และนี่แหละครับคือประโยชน์ของโปรแกรม Teamviewer จริงๆเนี่ยโปรแกรม Teamviewer มันใช้งานได้มากกว่านั้น ได้มากถึงโอนถ่ายโอนไฟล์ก็ได้นะครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเรามารู้พื้นฐานและการใช้งานเบื้องต้นกันก่อน เท่านั้นเองนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ และน้อย เอส ที น้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ